สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็มีรถสวยๆ สภาพพร้อมใช้งานมาแนะนำกันนะครับ คันนี้เป็น Toyota Corona ตัวท้ายโด่งปี 1993 เกียร์ธรรมดาใช้น้ำมันล้วนนะครับ สีรถมีตำหนิบ้างนะครับ ตามการใช้งานแต่ถือว่าก็ยังใช้ได้นะครับ ยังสวยอยู่ ใส่ชุดแต่งหล่อๆรอบคันมาให้แล้ว คันนี้ไม่เคยชนหนักไม่เคยจมน้ำนะครับ เครื่องยนต์ 3S Turbo Direct Coil 260 แรงม้า เครื่องสมบูรณ์น้ำไม่ดันควันไม่ไหลใช้งานได้ปกตินะครับ ภายในสะอาดระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบพวงมาลัยซิ่ง เบาะคู่หน้าเบาะซิ่งสปาโก้ ดิฟฟี่ 2 ตัว มีหน้าจอ 2 ดิน แอร์เย็น มีเพลงฟัง เบาะผู้โดยสารสภาพดีนะครับ ไม่เปื้อนไม่ขาด เกียร์ใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหาอะไร รถคันนี้ก็จะมีตำหนิอยู่บ้างนะครับ มีตำหนิตรงเลขเครื่องไม่ตรง แต่ต่อภาษีใช้งานได้ รถขายตามสภาพ ภาษีไม่ขาดเล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับ รถคันนี้ตั้งราคาไว้ที่ 45,000 บาท ลดได้อีกนิดหน่อยนะครับ รถอยู่ที่อำเภอทับกวางจังหวัดสระบุรี เบอร์โทรติดต่อผู้ขายจะอยู่ที่ท้ายคลิปนะครับ ลิงก์ Facebook ผู้ขายก็จะอยู่ที่ใต้คลิปครับ